สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ รายการอุ่นใจใกล้หมอมาประจำทำหน้าที่เสนอเนื้อหาสาระที่น่ารู้แล้วก็ได้ประโยชน์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในแง่ของการมีเทคโนโลยีก้าวหน้าทางการแพทย์รุ่นใหม่ๆนะครับ มาช่วยในการบำบัดรักษารวมไปถึงการฟื้นฟูสภาพที่อาจจะเกิดจากโรคภัยไข้เจ็บ โรงพยาบาลสุขุมวิทจะนำข้อมูลต่างๆ เหล่านี้นะครับ มาเสนอที่ช่อง 9 MCOT HD เป็นประจำเวลาประมาณบ่าย 2:20 น.ครับ วันนี้ก็เป็นกรณีที่น่าทึ่งครับ เพราะว่าเมื่อก่อนนี้เราอาจจะเห็นผู้ป่วยที่เขาเจอปัญหาภาวะ อัมพฤกษ์อัมพาตเนี่ยนะครับ หลังจากที่ เจอฤทธิ์ของโรคหลอดเลือดสมองทำให้ รักษาหายก็จริงแต่ไอสิ่งที่ตามมาหลังจากนั้นก็คือในภาวะที่ ขยับตัวลำบากกลืนลำบากอะไรก็ลำบากไปหมดใช้มือใช้เท้าอะไรนี่ เป็นเรื่องที่ต้องฟื้นฟู แล้วก็ใช้วิธีการที่หนึ่งก็คือยากับสองก็คือในเรื่องของการทำกายภาพบำบัดนะครับ แต่พอ ระยะหลังๆเทคโนโลยีการแพทย์ก็ก้าวหน้าขึ้นไป ก็จะมีอุปกรณ์อื่นๆมาช่วยเสริมอย่างเช่นในการของ ใช้คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่เรียกว่า TMS หรือ PMS เนี่ยนะครับมาช่วยกระตุ้นก็เป็นอีกทางหนึ่งปัจจุบันไปไกลกว่านั้นอีกมีการนำหุ่นยนต์ฝึกเดินรุ่นใหม่ ช่วยให้การฟื้นฟูสภาพของผู้ป่วยเป็นไปอย่างได้ผลด้วย เอาเป็นว่าตอนนี้นะครับ เดี๋ยวไปติดตามจากคุณหมอปณวิทย์วงศ์วิวัฒนานนท์แพทย์ผู้ชำนาญการทางด้านเวชศาสตร์ฟื้นฟูประจำโรงพยาบาลสุขุมวิทก่อนเลยนะครับ
สำหรับคำว่าอัมพฤกษ์อัมพาตนะครับความหมายตามอาการของโรคนี่ก็คือเรื่องของการอ่อนแรง หรือการที่การเคลื่อนไหวของร่างกายเราเนี่ยไม่มีแรงทั้งแขนทั้งขานะครับซึ่งในโรคบางโรคก็จะเป็นอาการอ่อนแรงครึ่งซีกก็คือแขนขาข้างหนึ่งนะบางโรคก็จะเป็นอาการอ่อนแรงของครึ่งท่อนนะครับก็คือว่าเป็น ขาสองข้างหรือบางคนอาจจะโชคร้ายหน่อยนะครับอาการอัมพฤกษ์อัมพาตอาจจะเป็นทั้งแขนทั้งขาการเป็นแบบครึ่งซีกก็มักจะเป็นมาจากโรคทางสมองการเป็นแบบครึ่งท่อนหรือทั้งท่อนเลยเนี่ยก็คือเป็นโรคที่เกิดจากการบาดเจ็บในไขสันหลังครับในความรู้เก่าๆนะครับที่เราเคยมีอยู่เนี่ยอัมพฤกษ์อัมพาตเนี่ยเมื่อเกิดขึ้นแล้วเนี่ยขึ้นอยู่กับระดับความรุนแรงที่เกิดขึ้นถ้าหากว่าความรุนแรงที่เกิดขึ้นนั้นเนี่ยมีไม่มากนักแน่นอนเลยครับว่าเราจะได้เห็นการดำเนินของโรคที่มีการฟื้นตัวแล้วก็ในที่สุดก็สามารถกลับมา คืนเป็นปกติได้ แต่สำหรับคนที่เป็นการบาดเจ็บค่อนข้างเยอะค่อนข้างมาก สิ่งที่เกิดขึ้นก็คืออัมพฤกษ์อัมพาตนั้นเนี่ยเกิดขึ้นแบบค่อนข้างจะสมบูรณ์ตามความรู้เก่าๆนะครับ มันจะทำให้เกิดมีการฟื้นตัวในระยะ 3-6 เดือนแรก หรือ 6-12 เดือนแล้วแต่โรคนะครับ แล้วหลังจากนั้นแล้วเนี่ยการฟื้นตัวในกรณีที่เป็นมากๆนั้นเนี่ยก็จะค่อนข้างน้อยละ นั่นคือความหมายของความรู้ในสมัยเก่าว่าเราไม่มีสิ่งกระตุ้นที่มากเพียงพอนะครับแล้วทำให้กลุ่มคนไข้กลุ่มนี้เนี่ยพลาดโอกาสในการที่จะฟื้นคืน ซึ่งไม่เหมือนกับสมัยนี้แล้วครับ มันมีความรู้อันใหม่นะครับที่เราพูดถึงกันในเรื่องราวของการฟื้นตัว ซึ่งความรู้นี้เนี่ยได้รับการรองรับจากการที่มีการผ่าตัดแล้วก็ใส่อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เข้าไปในไขสันหลังนะครับ แล้วทำให้เกิดมีการกระตุ้นการเคลื่อนไหวของกล้ามเนื้อได้ จากตรงนั้นเนี่ยเป็นที่มาของการที่ไปฝึกเดิน เรื่องราวของหุ่นยนต์ที่เรากำลังพูดถึงนี้นะครับ ว่าหุ่นยนต์เป็นตัวส่งเสริมให้เกิดการมีการก้าวย่าง ตั้งแต่แรก ๆของโรคเลย ก็คือว่าอย่างเช่นโรคหลอดเลือดสมองเนี่ย2 สัปดาห์แรกพออาการต่างๆ นี่คงที่หมดแล้ว ก็สามารถเข้ามาสู่กระบวนการของการฝึกเดินอย่างนี้ได้ โดยมีข้อแม้ว่าสมองต้องกลับมาแล้ว ถ้าอย่างนี้ก็คือสามารถที่จะกระตุ้นกันได้ตั้งแต่เนิ่นๆเลย การฟื้นคืนตรงนี้ที่เป็นไปได้นี้ โดยที่มีความรู้ใหม่นี้เข้ามาแทนที่เนี่ยความรู้ใหม่ เราสามารถที่จะกระตุ้นหน่วยความจำในไขสันหลัง ให้สามารถที่จะฟื้นคืนได้อย่างต่อเนื่องไม่ว่าอยู่ระยะไหนนะครับ ขึ้นอยู่กับสิ่งที่เอามากระตุ้นนะสิ่งหนึ่งที่กระตุ้นอยู่ตอนนี้ก็คือเรื่องของหุ่นยนต์ที่ช่วยเดินนะครับ เรายังมีสิ่งอื่นอีกเช่น การกระตุ้นด้วยแม่เหล็ก การกระตุ้นด้วยแม่เหล็กเนี่ยก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่สามารถที่จะ นำมากระตุ้นตรงนี้ได้ และนอกเหนือจากตรงนี้ก็ยังมีวิธีการของอาจารย์เคนแวร์ที่ทางออสเตรเลียนะครับที่ใช้วิธีการกระตุ้นการเคลื่อนไหวของร่างกายนะครับที่ไปกระตุ้นตัวหน่วยความจำที่ไขสันหลังตรงนี้ได้ด้วยเช่นกันนะครับ การฝึกฝนด้วยหุ่นยนต์นะครับเพื่อกระตุ้นการเดินนั้น ขั้นแรกสุดก็คือฝึกเพื่อที่จะรักษาเรื่องสมดุลร่างกาย ทิ้งน้ำหนักตัวไปซ้ายไปขวาไปหน้าไปหลังนะครับในช่วงระยะแรก เมื่อตรงนี้เนี่ยเข้าที่แล้วก็จะเป็นการฝึกในการยกขาทีละข้าง เพื่อฝึกในการโยกตัวนะครับโยกตัวทิ้งถ่ายน้ำหนัก เกิดความสมดุลในจังหวะของการยกขาอยู่กับที่ก่อน ยกขาทีละข้าง หรือสลับข้าง แล้วก็ยกขาอย่างต่อเนื่องนะครับนะฝึกตรงนี้เป็นระยะที่อยู่กับที่ในจังหวะแรกพอฝึกตรงนี้ไปช่วงหนึ่งแล้วเนี่ยก็จะมีการฝึกในระยะของการก้าวย่างนะครับการก้าวย่างก็ฝึกการก้าวย่างแบบมีการสั่งกำกับหุ่นยนต์ให้ก้าวย่างตามจังหวะของการกดสั่งแต่ละครั้ง เพื่อที่จะปรับตัวให้เข้ากับการก้าวย่างไปกับหุ่นยนต์อย่างแท้จริง แล้วถึงจะไปถึงขั้นตอนสุดท้ายก็คือการฝึกแบบกำหนดให้มีการก้าวย่างอย่างต่อเนื่องนะครับซึ่งแน่นอนเลยตัวหุ่นยนต์เองก็สามารถฝึกได้ตั้งแต่ระยะที่แบบง่ายๆ จนถึงยากๆ ก็คือความเร็วช้าสุดไปถึงความเร็วที่ค่อนข้างเร็ว ก้าวย่างที่ค่อนข้างยกขา ตื้นๆจนกระทั่งยกขาสูงก้าวย่างที่ก้าวสั้นๆจนกระทั่งก้าวยาวๆนะครับแล้วก็มีการปรับจังหวะต่างๆเหล่านี้เพื่อเกิดการฝึกอย่างต่อเนื่องนะครับ ระยะการฝึกต่างๆเหล่านี้รวมๆแล้วเนี่ยประมาณว่า 20 ถึง 30 ครั้งนะครับที่มีการฝึกจะสามารถฝึกตามลำดับขั้นตอนต่างๆเหล่านี้จนบรรลุถึงขั้นตอนสุดท้ายของการฝึกได้ครับ
ตอนที่ถูกรถชน เรากระเด็นขึ้น กระแทกตรงกระโปรงรถ แล้วก็กระตกลงพื้นเท่ากับ2 step อะค่ะ ลอยอยู่กลางอากาศตกใส่กระโปรงรถแล้วก็ตกพื้น ในขณะนั้นเราไม่รู้ว่าเส้นประสาทเราขาด คือเราคิดว่าคนถูกรถชนเนี่ยอ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองมั้งมันจะต้องชาๆแล้วมันก็จะไม่เจ็บอะไรเลยจนถึงโรงพยาบาลเราได้รับการผ่าตัดฉุกเฉิน นะคะแล้วทีนี้พอฟื้นขึ้นมาเราไม่สามารถหายใจเองได้ คือคุณหมอมาบอกทีหลังว่า กระดูกอะค่ะมันแตกละเอียดยิบเราไม่เหลือกระดูกสันหลังเลยคุณหมอก็เลยบอกว่า เราถูกรถชนรุนแรงที่สุด แล้วขณะที่ชนเนี่ยเส้นประสาทมันขาด อย่างสมบูรณ์ณตอนชนเลยเราไม่รู้สึกเจ็บไม่รู้สึกปวด คราวนี้คุณหมอก็เลยบอกว่า เราจะไม่สามารถกลับมาเดินได้อีกครั้งในชีวิตแล้วนะ คือตอนแรกเรามารักษากับอาจารย์ปานวิทย์นะคะจะเป็นการรักษา อยากรู้ว่าเราเป็นเส้นประสาทขาดอย่างสมบูรณ์หรือเปล่า แล้วเราก็เชื่อว่าอาจารย์จะเป็นคนที่สามารถตอบเราได้ ครั้งแรกที่เราประทับใจคืออาจารย์ใช้ TMS PMS เนี่ยทำกระตุ้นและอาจารย์บอกว่าให้เราตอบตามความรู้สึกว่าเรารู้ไหมเราตอบอาจารย์ว่ามันเหมือนมีฟ้าผ่าเปี้ยงลงไปที่ปลายเท้าซึ่งอาจารย์ตอบคำหนึ่งมันคือคำที่เปลี่ยนความคิดเราแล้วมันเหมือนไฟแสงสว่างนะคะ อาจารย์บอกว่าถ้าหนูรู้สึกแบบนี้ หนูไม่ได้เป็นเส้นประสาทขาดอย่างสมบูรณ์นะ หนูมีโอกาสกลับมาเดินได้จากนั้นมาเราก็เลยแบบเฮ้ยถ้าฉันกลับมาเดินได้สิ่งหนึ่งที่ฉันต้องทำคือฉันต้องกายภาพมากขึ้นมากขึ้นอาจารย์เป็นเหมือนผู้ชุบชีวิตผู้ที่เอาความฝันความหวังตรงนั้นมาให้เราอะ พออาจารย์ติดต่อมาว่าเนี่ยมีหุ่นยนต์มาแล้วนะเรารู้สึกแบบ เฮ้ย มันใช่เหรอมันจะทำได้จริงเหรอแล้วก็คิดมันคงยังไม่ใช่นะมันคงยัง ไม่สามารถ ที่จะยกขาได้เหมือนที่เราคิดที่เราฝัน แต่พอเรามาลองเดินนะคะด้วยหุ่นยนต์มันยกขาเราได้อย่างเนี้ย มันเหมือนแบบเหมือนเราเดินปกติมันเหมือนการที่เรากลับมาเดินได้อีกครั้งหนึ่งค่ะ
ผมเองเนี่ยได้ดูแลคุณเมย์มาตั้งแต่สมัยที่คุณเมย์บาดเจ็บได้ประมาณ 3 ปีนะครับนะช่วงนั้นการรักษาที่รักษาเริ่มต้นนั้นก็คือรักษากันด้วย แม่เหล็กนะครับเรากระตุ้นด้วยแม่เหล็กกัน แล้วก็การกระตุ้นด้วยแม่เหล็กที่ทำกันอย่างสม่ำเสมอทุกสัปดาห์นั้นเนี่ยต่อเนื่องกันประมาณ 7 เดือนเนี่ยผลที่ออกมานี่ค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับคุณเมย์เองจากเดิมที่ ขณะนอนอยู่เนี่ยไม่สามารถสั่งการขยับของขาได้เลยเนี่ยคุณเมย์ก็สามารถ นอนตะแคงแล้วก็ขยับนะงอข้อสะโพกเนี่ยขึ้นลงได้นะครับคุณเมย์สามารถที่จะ ไปว่ายน้ำแล้วก็สามารถที่จะว่ายน้ำแล้วก็ตีหมุนตัวกลับ ในสระว่ายน้ำได้ด้วยตัวเองนะครับโดยที่มีการโยกของข้อสะโพกเพียงเล็กน้อยเท่านั้นการกระตุ้นในช่วงแรกด้วยแม่เหล็กนั้นเนี่ยก็ทำให้คุณเมย์เองเนี่ยสามารถที่จะฟื้นคืน อะไรต่อมีอะไรต่างๆได้มากเลยทีเดียวรวมทั้งเรื่องของการขับถ่ายเรื่องของทางเดินปัสสาวะต่างๆด้วยนะครับนะ ในช่วงที่มี robot ตัวนี้นะครับเครื่องหุ่นยนต์ตัวนี้เข้ามานะครับเราก็ได้เชิญคุณเมย์เนี่ยเข้ามาฝึกฝนนะครับกับตัว robot ตัวนี้นะครับซึ่งคุณเมย์เองเนี่ยเป็นหญิงแกร่งที่มีความสามารถในการที่จะดูแลตัวเองในการที่จะใช้วีลแชร์อย่างอิสระคุณเมย์เองมาฝึกฝนด้วยตัวหุ่นยนต์ตัวนี้นะก็สามารถพัฒนานะ ในการก้าวเดินเป็นเนื้อเดียวกับหุ่นยนต์ได้อย่างรวดเร็วนะครับได้เร็วมากๆเลยแล้วก็สิ่งที่คุณเมย์เองนะได้รับประสบการณ์จากตรงนี้นะครับที่เล่าถ่ายทอดกันมาให้เราได้รับฟังก็คือการฟื้นคืน ของสิ่งที่ไม่อยากจะเชื่อว่าเอ๊ะมันยังไปต่อได้อีกนะฟื้นต่อได้อีกนะก็คือความรู้สึก ที่มีมากขึ้นในบริเวณขานะครับความรู้สึกที่ มีการพัฒนาในการต่อยอดของการฟื้นคืนของระบบทางเดินปัสสาวะของตัวเองนะครับนะ สิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยคุณเมย์เองสัมผัสได้เลยนะครับสัมผัสได้เองเลยแล้วก็ อยากจะบอกว่าในความเป็นจริงนั้น การก้าวย่างที่เดินได้ด้วยหุ่นยนต์นั้นตั้งแต่ระยะแรกๆเลยหรือแม้กระทั่งกับคนที่มาฝึกในทีหลังนั้นเนี่ยมันช่วยส่งเสริมหรือพัฒนาทางด้านจิตวิญญาณอย่างยิ่งเลยนะครับส่งเสริมมากๆเลยครับคนที่เคยท้อแท้สิ้นหวังในชีวิตก็จะกระเตื้องขึ้นมีจิตใจที่สมบูรณ์ขึ้นมากกว่าเดิมได้ทันทีนะครับไม่ต้องไปห่วงเรื่องของการที่จะมีอาการซึมเศร้าที่จะเกิดขึ้นคนที่เคยเกิดขึ้นก็จะดีขึ้นด้วยนะครับนี่เป็นข้อพิสูจน์ที่มีงานวิจัยรองรับมากมายครับจริงๆแล้วก็คือว่ากลุ่มคนไข้ที่มีอัมพฤกษ์อัมพาตไม่ว่าจะเป็นโรคหลอดเลือดสมองหรือว่าเป็นเรื่องราวของการ ที่เป็น เรื่องโรคทางสมองใดๆกับเรื่องราวของการที่มีการบาดเจ็บของไขสันหลังนะครับกลุ่มนี้เนี่ยทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่เริ่มแรกเป็นระยะกลางๆหรือว่าเป็นระยะเรื้อรังนะอาจจะ5ปี10ปีแล้วก็ตามนะครับไม่มีคำว่าการหยุดพัฒนาของการฟื้นคืนนะครับสิ่งที่เรามองเห็นแล้วรู้สึกว่ามีการหยุดการพัฒนานั้นที่ผ่านมานั้นเนี่ยเป็นเพราะว่าความรู้เราไม่ถึงครับ ปัจจุบันนี้ความรู้ใหม่ๆที่มีมาวิธีการใหม่ๆที่มีการรักษากันตรงนี้เนี่ยตอบโจทย์แล้วนะครับในเรื่องของการที่จะทำให้คนไข้ กลุ่มนี้มีพัฒนามีการฟื้นคืนของร่างกายเนี่ยมากขึ้นกว่าเดิมได้ไม่ว่าจะอยู่จุดไหนของโรค
เสียดายว่าวันนี้เวลาของเราหมดอีกแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องลาไปก่อนพบกันใหม่ในสัปดาห์ต่อไปวันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ